กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้ก็มาพบกับ Surachai TV นะ โอ้ย วันนี้ก็มาพบกับผมในแบบ ดูดิ ขนาด ขนาด อะไรดีวะ จริงๆผมว่าจะเอาชีวิตรอดนะ เล่นเอาชีวิตรอดมอดไมน์คราฟนะ แต่ว่าแบบผมอัดไปหลายรอบแล้วครับ เครื่องมันแหลก เครื่องมันแหลกเออ ทั้งมอดวันพีซ มอด เอ่อ อะไรวะ My Hero แล้วก็วันพีซ My Hero แล้วก็นาโตะครับ แบบโซฟี่ดูขึ้นรูปให้นะครับ มันหน้าตามันเป็นยังไง หน้าตาตัวละครนะ ผมก็จะเริ่มตัดต่อใหม่แล้วนะครับ โอ้ยเพื่อน อย่าดิ อย่าลิอาด วิ ปีนี้อัปเดตใหม่นะครับเนี่ย ผมยังไม่ไปถึงอัปเดตไหนเลยครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะครับคุณผู้ชม ตกใจอย่างแล้วอะไรดีโอ้ ตัวหนังสือโคตรเล็ก อือหือ มีกล่องสีเขียวให้ข้าไหม เวิร์เป็นไงล่ะเพื่อนเอ๋ย อยู่นั่นสบายไหม อยู่นั่นสบายไหม อุ๊ย ตายเฉยเลย แต่ตายไม่รู้นะฮะว่าตายเพราะอะไร แต่ตายนี่แหละฮะ ดีแล้ว ผมค่อยได้ปล้น แต่ของตูก็ใกล้จะได้แล้วนี่หว่า กล่องเขียวนี่ก็ถือว่าสำคัญอีกแบบนะฮะ กล่องเหตุการณ์ฮะ มัน เอออันนี้ก็สำคัญ อันนี้สำคัญ อันนี้สำคัญ บล็อกมันก็สำคัญอยู่นะฮะ ผมบอกเลย เล่นเก่งเกิน ผมไปฝึกมาแล้วไม่อยากจะคุยหยอกนะฮะ แต่ผมก็พอเล่นเป็นอยู่นะฮะ เอาเลยทุกอย่าง เอาได้เอาเลยครับ เออสวย เดี๋ยวนะครับ เลือกแป๊บ เดี๋ยวใครทักแชทมาอีกวะ โอ้โห ขออภัยนะฮะ แป๊บนึง เดี๋ยวเลือกเอาของสำคัญออกมาก่อน ปึ๊บ ว่างเกินไหมฮะ แต่ถ้า รอให้รีดนั่นรอให้รีดของ มังกรหมดก่อนนะฮะ เผื่อผมไปเปลี่ยนกับไอ้เปลี่ยนตำแหน่งกับไอ้นั่น เดี๋ยวผมจะสวยเอา โอเค อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวลืมดูล่างไปเลย โอ้นี่ขนาด อัดนะฮะเนี่ย คือ เป้าหมายของคลิปนี้ก็คือที่หนึ่งนะฮะ โอ้โหเสียดายมากไม่ได้เล่นให้ทุกคนดู มอดพวกวันพีซพวก โซมาก็มีนะฮะแต่ผมหารูปไม่เจอ ขนาดนาโตะเดี๋ยวขึ้นรูปให้ฮะตัวละครต่างๆที่ผม สามารถหามอดได้เดี๋ยวขึ้นให้ฮะ ตามรูปนี้เลยนะฮะ บอกเลย น่าบอกเลยว่า ถ้าได้ยินเสียงลูกปืนยังไงก็ขออภัยนะฮะเอาเฮ้ยเดี๋ยว ขุดได้เฉย แล้วก็ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนอีกแล้วเหรอโอ้โหผมว่า ไม่น่าจะจบ ง่ายแล้วฮะ ผมอาจจะได้ที่โหลก็เป็นได้ฮะ จังหวะนี้มีไอ้นี่มีไอ้ไหนผมเอามาหมดเลยฮะ นี่ไม่ไอ้นี่ไม่ไอ้นี่ไม่ นี่เอาไอ้นี่โอเค โอเคนะไม่มีใครขี่มอนนะฮะ โอ้เดี๋ยว สวย เฮ้ยมันไม่มีกล่องดีๆเลยเหรอวะ นี่ เดี๋ยวนะ อุ้ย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  อืมอืมอืม กูอยู่ในน้ำนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยท่านผู้ชมผมโอ้โหโอ้โห แล้วก็มีอีกคนอีกคนหนึ่ง มาทับซ้อนผม โอ้ยเอออุ้ย ตายเลยนะฮะ ตูฟันดาบเพชรมันไม่ตายมันฟันดาบทองตูตาย โอ้โห เอาใหม่นะเอาใหม่จนกว่าผมจะได้ที่หนึ่งนะฮะ Roblox ผมก็เล่นไม่ได้ฮะ เพราะว่า มันไม่ถือว่าเล่นไม่ได้หรอกครับ ผมเล่นได้อยู่แต่ผมอัดไม่ได้อือ แต่ผมก็จะพยายามตัดคลิปแล้วนะฮะ เริ่มตัดต่อแล้ว แต่ ผมไม่มี intro พูดด้วยเลย ไม่มี intro ทำโคตรยากฮะ intro บอกเลย อืม โอเค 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 เดี๋ยวเดี๋ยว ลืมเอากล่องเขียว เดี๋ยวเพื่อน โอเค โอเค นะฮะ ก็แบบ เริ่มเริ่มสุ่มกันได้เลย เดี๋ยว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 ส่งไปอัดฝ่ายตรงข้ามแป๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวผิดผิดผิด อุ้ย นั่นไงฮะ กดผิดชีวิตเปลี่ยนเลยนะฮะเนี่ย โอเค โอ้โห มันก็ได้อยู่นะฮะ ผมค่อยเลือกกรองทิ้งทีหลัง เก็บมาไว้ตัวผมหมดก่อน โอ้โห เครือล้วนๆ ไม่มีน้ำตาลมาผสมเลย แม่ โอ้โห โอเค คือตูต้อง พี วี พี แล้วแหละฮะ เฮ้ยเดี๋ยว ทีมผมนี่ก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย แต่ว่าตานี้เริ่มมาไวว่ะครับ คุณผู้ชม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนึกว่ามีคนมา อะโดเอ้ย เอ้ย อีกหลายวิอยู่นะฮะ ดูดิ เพื่อน โอ้โห ค้อนปัตตภี บอกเลยว่า เอ้ยเอ้ยเอ้ย อะไรดีดผมวะ อ๋อ เบ็ดเกี่ยวเพื่อน อย่าแกล้งกูนะเพื่อน ตูตายเลยนะ แกล้งแป๊บเดียวตายเลยนะ ตูเนี่ย บอกเลยว่าอึดถึกทน หยอกหยอก ทำไมไม่ เดี๋ยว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 เพื่อนตู ใครทำอะไรเพื่อนตูหรือเปล่าวะ เพื่อน อย่าซ่า โอ้โห ต่อไปกลางเลย นี่ก็ซ่าเกิน นี่อ่ะ บอกเลยว่าเทียบถูกจัดจัด ผมค่อยทิ้งทีหลังนะ ดาบเนี่ย ดาบอันนี้ถ้ามี ดาบเพชร ถ้ามีดาบไอ้นี่ ดาบ ไม่ใช่หรอกครับ ถ้ามีดาบคาตานะ ดาบเพชรมันก็ ดาบเพชรแม้แต่เอนชานก็ไม่ค่อยสำคัญแล้ว อุ้ยอุ้ย มาจากไหนเนี่ยวะ เดี๋ยวนะ นี่ไงฮะ อาวุธยมทูต มาดิครับ ไหนไหนใครยิงตู อุ้ยอุ้ยอุ้ย เดี๋ยวนะ อุ้ยอุ้ย ตกเลยครับ คุณผู้ชม โอ้โห ไม่มี Ender Pearl แตก อ๋อ มันประชิดเหรอครับ ผมก็ไม่รู้นะครับเนี่ย เอาครับ อือหือ บอกเลยว่าน่าจะตัดต่อนานแล้วครับ จังหวะนี้ ก็ดูเวลาที่เล่นไปสิฮะ มันสุดยอดไปเลย พี่รู้ว่า อี พี นี้ยังไม่ตัดดีวะ เราเป็น อุ้ย เอา อี พี นี้แหละ ถ้าถือว่าเวลามันนานเกิน สิบห้า นาที หรือ ยี่สิบ นาทีก็จะไม่ตัดนะฮะ โอ้โห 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 บอกเลยว่า เก็บจัด เก็บจัดนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยท่านผู้ชมอุ้ย ทุกเกือบแตกแล้วนะ ใครตีตัว เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย อีก อี พี หนึ่งอะฮะ คลิปนี้ เอาครับ คลิปนี้ไม่ต้องตัดดูยาวเลยฮะ แต่ว่าผมต้องพูดกับท่านผู้ชมก่อนนะครับ อี พี หน้าเอาเป็นอะไรดีวะ อ้าวครับ แลกกับ อี พี นี้แบบ ไม่ตัด อี พี หน้าให้เลยฮะ โรบอก แม้แต่แหลก ผมจะอัดจนกว่ามันจะไม่แหลกนะฮะ อัดจนกว่ามันจะไม่แหลก ว่าไง ฟอฟฟี่ บอกเลยฮะ ผมพยายามต้องมา นะจังหวะนี้ โอ้โห บอกเลยฮะ บอก เฮ้ยเฮ้ย คุณผู้ชม เออ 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 บอกเลยฮะขออภัยที่มีเสียงรบกวนฮะโอ้โห คือบอกเลยว่าเละจัดๆอะครับจังหวะนี้ ถ้ามีเสียงรบกวนยังไงก็ขออภัยนะฮะ โอ้โหจะตัดเสียงรบกวนยังไงดีนะเนี่ย อือหือบอกเลยว่าป่วน ป่วนเละเละ อยู่ไม่รอด ต้องให้อยู่ไม่รอดอะ สูงแค่ไหนก็จะตามไปอะครับ จังหวะนี้ ตามไปนะ โอเค มาถึงฐานอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขยับไม่ได้ my god ขยับไม่ได้ครับ คืออะไร โอ้โหผมว่าล้างแค้นผมแน่นอนนะครับ ผมขยับไม่ได้ ขยับไม่ได้คืออะไรนี่ เดี๋ยวนะครับ ยอมรับเอา แต่ว่าตอนนี้ตูขยับไม่ได้ เพื่อนตูละ เพื่อนตูแตกแล้วเลย อ่ะเพื่อนมาตบตูเออ เอาเฮ้ยเดี๋ยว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 ตูยังรอดอีกเหรอ ตัวตูไม่น่ารอดละ เอาเฮ้ยเดี๋ยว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 ตูกะจะรอดนะเฮ้ย มาตีตูหน่อย เอาละครับคลิปนี้ เอาเอาอย่างนี้ครับถ้าคลิป นี้ถึง เอา ตูถึงสามไลค์เอา ให้เลยครับ สามไลค์ตัดต่อเลยคลิปหน้า ตอนนี้ ผมว่า ตูอยากตายขออนุญาตตัดไปตอนตาใหม่เลยนะฮะ เอานะฮะก็กลับมาแล้วนะฮะบอกเลยว่านานโคตรๆเมื่อกี้นะฮะ แต่ตอนนี้ก็ เดี๋ยวนะขอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่แล้วกูต้องกดยังไงวะยืนยันเหรอ เออใช่นี่เอาให้เดี๋ยว กลับสู่เกมเอาให้เดี๋ยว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  เอาช่างอ่ะฮะ อือฮึ รูด เพื่อนเพื่อนไม่เอามาเอาของล่ะอย่าบอกนะไม่มี เอาให้เดี๋ยวเดี๋ยว เพื่อนฮะ ชีพกายแล้วครับคุณผู้ชม อันนี้ก็มาอีกอันนี้ก็มาอีกมาดิ อันนี้ก็มาอีกอันนี้ก็มาอีก ท่านผู้ชมสึกอุ้ยมันมันมีดาบแข็งแกร่งกว่าผมครับ ท่านผู้ชมแต่เอาเถอะ คลิปนี้ผมบอกไว้แล้วว่าต้องได้ที่หนึ่ง ถึงแม้จะนานเท่าไหร่ก็ยอมนะ แต่ว่าถ้านานเกินไปก็ไม่ดีนะ เอาสัก สิบเก้านาทีไป นะ คุณผู้ชม ไปรอเราเพื่อนเออเพื่อนมา อ๋อ ผมต้องค่าเกมโอเค โอเคแล้ว อ่ะอ่าอย่างเงี้ยนะ โอเคครับรูดรูดรูดไม่มีกล่องทองไม่เป็นไรครับ มันสำคัญที่กล่องแดงนี่แหละครับมัน มีอาวุธเออนี่ไง เปิดมาก็เจอของแรเลย แร แรหลายทีมากจนเกลือเลยครับจังหวะนี้โอ้โห จะเอา จะเอาเยอะไปไหมครับ เอาดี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  เอาดีเอาดี สู้อะสู้อะ เอาดินี่เป็นไงโอ้โหไม่โดนไม่โดน คิดว่าจะสู้อะ เดี๋ยวนะ ฝ่ายตรงข้ามโอเค โอเค อุ้ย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 เอาวะเอาวะเอาวะครับ แต่ก็สู้อะไรผมไม่ได้นะอุ้ยอุ้ยสู้ไม่ได้เหรอ อู้มันก็ทำให้ผมเก็บได้อยู่นะ เก็บได้อยู่นะ เฮ้ยเฮ้ย มันอยู่ชั้นล่างวะครับคุณผู้ชม โอ้โห ขึ้นมาเมื่อไหร่แล้วแล้วก็ตายแน่ ตายแน่ เอ เอฟ เค อ้าว สงสัยคนนี้น่าจะออกนะครับ คุณผู้ชม เห็น เอ เอฟ เค อุ้ย เดี๋ยวนายไปโดนเลยเพื่อน โดนใครโกรธแค้นมาหรอ เอ้ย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  ไม่ได้วะครับคุณผู้ชม ไม่มีกล่องแดงเลย โอ้โห อุ้ย สวยกล่องนี้มีกล่องแดง อันนี้มีกล่องแดงครับ กล่องนี้ โอ้โห แบบ กล่องแดงมันก็สำคัญอยู่นะครับ ไม่ว่าไม่มากก็เถอะ แล้วก็เอาเถอะครับ โอ้โห มันก็เย็นที่ใจ โอ้โห แบบบอกเลยว่า คลิปนี้ผมบอกเลยว่าไม่ให้เกิน เอ้ย โอ้โห บอกเลยคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปที่ยาวที่สุดแล้วหรือเปล่าครับ ที่ผมเคยอัดมานอกจากสตรีมนะ โอเค โอ้โห สุ แล้วคุณเห็นผมได้ไงครับ ไม่ยิงหัว ไม่ช็อต โอเค ผมก็ต้องหลบเหมือนกับเขานั่นแหละครับ บอกเลยว่าโคตรเจ็บ สุดๆไปเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ย อื้อหือ ปัง ปัง บอกเลยครับว่า เทพจัดๆคนคนนี้ เฮ้ย เตรียมตัวครับ จังหวะนี้ มาดิ มาดิ เฮ้ย ปามีดมาแล้ว ระวัง ระวัง อยู่ไหนวะ เอ้ย อยู่ด้านบน เอาละครับคลิปนี้ได้ที่ห้าก็เฉยๆเลยฮะ เอาละครับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ นานเกินไปเดี๋ยวมันไม่ดีนะฮะ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ see you again.